สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ไป มื้อนี้สิพาไปเก็บผักหนามค่ะ ไป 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 ผักหนามอยู่ข้างบ้านค่ะ ไป บ่ต้องไปไกลค่ะ ตามมา ตามมา แต่เก่าเฮาไปเก็บอยู่นำห้วยเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าทุกมื้อปลูกไว้นำข้างบ้านเนาะค่ะเนาะ บ่ยาก บ่ต้องไปไกลค่ะ มะเขือเหลืองก็มีเนาะค่ะเนาะ แต่บ่หลายปานใด ยังบ่เหลืองคัก ไปค่ะ ลุย เอาเต็มตานี่ หาทางลงไปก่อน หนามหลายแท้ มีหลายอยู่เด้อ มีแต่ยอดใหญ่ๆ มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาเก็บนำกัน มา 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 นี่เห็นบ่ เอาไปลวกกินกับป่นมื้อแลงนี่ค่ะ ผักสดๆ แซ่บๆ เนาะค่ะเนาะ มีประโยชน์ กินหลายปานใดก็บ่อ้วน กินผัก ก็ฮ้อนจักหน่อยอยู่เด้ล่ะเนาะ คิดพ้อตะกี้นะเนาะ ไปหาเก็บอยู่นำห้วยน่ะเนาะ เทื่อสิได้ เบิ่งแน่นี่ ต้นข้างๆ คือต้นขมิ้นเด้อค่ะเด้อ เคราฤาษีค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือหมากพริกเนาะค่ะเนาะ กำลังเป็นหมากอ่อนๆ อยู่ โอ้ย เดินนั่งเดินแล้ว เอา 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 เบิ่งหยัง หมากหุ่งพี้ ตากล้องก็เลย มาเบิ่งคนตัดพี้ จ่มให้ตากล้องจักหน่อย <laughs> มาเบิ่ง มาเบิ่ง ใหญ่คักพุ้นน่ะ เออ ก็มาถ่ายข้างหน้ากันนี่เถอะเว้ย ท่านผู้ชมเพิ่นก็จั่งสิได้เห็นหน้า กินแบบบ้านๆ เนาะ ก่อนกลับประเทศอังกฤษ โอ้ย งามคัก งามคักหม่องนี้ มาเด้อ มาเด้อ มากินผักหนามนำกันมื้อแลงนี่ โอ้ย ได้หลายแล้ว พอแล้วเนาะ สิกินบ่เบิด
นี่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง ผักหนามที่เฮาเก็บกันค่ะ เก็บตอนฮ้อนพอดีเนาะ มันก็อยากเหี่ยว แต่ก็ยังบ่เหี่ยวคักดอก มันเก็บตอนเที่ยงพอดีค่ะ สิตัดเอาแต่หม่องอ่อนๆ มันเนาะค่ะเนาะ ตัดไว้ แล้วก็ลวกเลยบัดนี้ ผักหนาม ผักหนาม ผักหนามมาแล้ว ตัดทางเที่ยงนั้นก็อยากเหี่ยวนิดหน่อย แต่ก็ธรรมดา บ่ได้เหี่ยวหลายดอก แต่ยอดใหญ่ๆ อวบๆ กินเป็นอยู่บ่ค่ะ ไผกินเป็นแน่ยกมือขึ้น มือใหม่หัดตัด อาจจะได้กินแข็งแน่ <laughs> โอ้ มันแข็งก็จะกินเอาเถอะเว้ยเนาะ จักอยู่ พอได้ซื้อ แล้วมันตัดอ่อนอยู่ พอตอนลวกแล้วอาจสิเป็น เทิงเป็นผัก เทิงเป็นไม้จิ้มฟันพร้อม ไม้จิ้มแข้วพร้อมก็บ่จัก <laughs> กินไปด้วย จิ้มฟันไปด้วยค่ะ โอ้ย ยุงสิบ่หามขาข้อยบ่คะ ฝนตกแล้วยุงออกนะ ฝนตกแฮงเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางบ้านหมู่เจ้าฝนตกบ่ นี่ข้อยละย้าน ตกสวดๆ อยู่เว้ย ตกทุกมื้อเนาะ มาแต่มานี่ก็ตกอยู่ทุกมื้อ สุกแล้วล่ะ เนี่ย ตัดแล้วค่ะ ตัดแล้ว นี่ยังมีแต่ยอดอ่อนๆ น่ะ อันนี้สิลวกค่ะ ลวกกินกับป่นกับน้ำพริกมื้อแลงค่ะ นี่ แล้วแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะเด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งวิดีโอนี้แล้ว ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยเด้อค่ะเด้อ เพื่อสิเป็นกำลังใจ เพื่อสิได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งอีกเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ